เมียต่างดาวเว้ยเฮ้ยน่าสนใจ
เออมันจะรูปร่างแบบไหนหน้าตาแบบไหนเอ้ยเป็นจะมี
เฮ้ยเรา ยังเป็นไอ้
ตามภาพหนังที่เราเคยดูมาป่าวะ
ตอนนี้เราดาวดาเม็ก
เออ
ตัวเขียวๆ
เออเอาไหมล่ะ
ตัวเขียวเฮ้ย ลูกเราจะหน้าเป็นปิกโกโลอ่ะ
เออ
มีออก ออกลูกทางปากเป็นไข่อ่ะ แล้ว งอกได้อะไรได้เฮ้ยก็เข้าท่านะ
โอ้ยพี่เต้
เขาบอก
สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับช่วงรายการ
เขย่าโซเชียลกับหลังเอิญ Total เครื่องมือช่างคุณภาพมีจำหน่ายทั่วโลกมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศ
รับประกันคุณภาพสินค้านานหนึ่งปีเต็ม
Total Shop ศูนย์รวมเครื่องมือช่างมีจำหน่ายมากกว่า สามสิบเจ็ด สาขาและร้านค้าตัวแทนทั่วประ
ทั่วประเทศไทย
ไทย
และตอนนี้ Total มีแบต สี่สิบสอง โวลต์นะ มีคนก็มาถามผมว่าโอ้ยแบต หกสิบ โวลต์ แปดสิบ โวลต์ไปได้ยินช่องไหนมาวะ สี่สิบสอง โวลต์
สิบสองโวลต์นะครับ
สี่สิบสอง โวลต์นะฮะ ขุมพลังใหม่กำลังไฟแรงชั่วโมงการทำงานยาวนานมีขายตามออนไลน์และโชโชท็อปทุกสาขานะครับ
Total Shop ทุกสาขานะครับ
ท็อปทุกท็อปทุกสาขา
รับประกัน
นะสองปีฮะอ่า
สองปีสองปีเต็มนี่ครับสินค้ามากมายคุณภาพตอนนี้หลังเริ่มใช้แล้วนี่
ผมใช้แล้วแล้วผมก็ซื้อกลับมาที่บ้านด้วยคือเดี๋ยวก่อนนะฮะผมก็ซื้อนะ
อืม อืม
เขาลดราคาให้ผมผมไม่ได้ขอเขาฟรีนะผมก็ซื้อด้วยเพราะอะไรผมก็มีส่วนที่อยากจะสนับสนุนเหมือนกัน
ใช่ อืม สนับสนุนการไป
นอกจากเขาให้เราแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีทอนบ้างอ่า
นะซื้อกันครับผมสินค้าคุณภาพตอนนี้หลังเริ่มกลับมาผลิตกีตาร์แล้วครับเริ่มทำ
เข้าใจใช่ไหม ตัวละแสนห้าใครสนใจก็ <laughs> เอาสักตัวไหมหล่อเล่น อ่ะมีอะไรบ้างวันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่แป๊บนึงนะเขย่าโซเชียลวันนี้เรามาถ่ายทำกันวันที่ยี่สิบสองมกราคมนะฮะ
ต่อวันช่วงสัปดาห์นี้ก็ช่วงนี้ผมอารมณ์ดีนะครับเพราะว่ายูไนเต็ดผมก็นะ
อืมเห็นเห็นอยู่
เรือใบกลายเป็นเรือแจวนะครับเมื่อยูไนเต็ดเปลี่ยนกุนซือมาเป็นไมเคิลคาริก
อืม ไฟแรกก็ทำได้เลย
ไม่ใช่เลยไม่มีคาริกไม่มีคาบ้านนี่ฟอร์ม่ดีต่อบอลสามเหลี่ยมปุ้งปังปุ้งปังโอ
นี สุย้อ่ะ
ย แต่ก็ยังเป็นท่านใต้เท้าอยู่
อ่า
แต้มหนึ่งถือว่าไม่นำ
อ่าโอเคโอเค
แต้มหนึ่งนี่นิดหน่อยนะครับ พูดถึงฟุตบอลแล้วเนี่ยโอ้โหไปตอนนี้มีทัวร์นาเมนต์ ยู ยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชียใครจะไปเชื่อเวียดนามนะข้างบ้านเพื่อนบ้านเรา
เออ
โอ้ฟอร์มดีมากนะครับฟอร์มดีเข้ารอบสี่เลย
เข้ารอบสี่ทีมเลย
เข้ารอบสี่ทีมชนะติดติดเลยชนะยันเจ้าภาพซาอุดิอาระเบียเคลียร์ซาอุตกรอบเลย
เฮ้ย
โอ้โหถึงแม้ที่สุดแล้วเขาเข้ารอบสี่เขาจะไปแพ้จีนก็เถอะแต่เขาแต่เขาบอกให้รู้เลยว่านี่แหละ นี่แหละคือคือหมายเลขหนึ่งอาเซียนตัวจริงเขาพัฒนาขึ้นมาอย่างแบบโอ้โหเป็นขั้นเป็นตอนนะครับโอ้โหเห็นแล้วแบบ
อืม
ก็ชื่นชมนะเขาเป็นคู่แข่งกับเราเขาชื่นเขาเขาทำได้จริงเขา
เขาเขาแซงเราไปยังเนี่ย
แซงเลยอ่ะเขาอยู่ระดับเนี่ยตอนนี้เขาเห็นชัดๆแล้วเขาไประดับเอเชียแล้วเขาอยู่ในระดับเอเชียแล้วเขาที่หนึ่งอาเซียนแล้วตอนนี้
อืม
ตัดมาที่ไทยเราเนี่ย
อืม
โอ้ย ไม่รู้จะยังไงแต่ไม่ต้องห่วงฮะ ไม่ต้องห่วง ผมเห็นแสงสว่างเห็นความหวังฟุตบอลไทยแล้ว
อืมเพราะ
พี่เต้มาแล้ว
เต้ไหนฮะ
พี่เต้ของเราครับพี่เต้พระรามเจ็ดของเรามาแล้วครับนี่
โอ้โห ผุดนโยบายกันฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับ
หากพี่เต้ได้เป็นนายกหากพี่เต้ได้เป็นรัฐบาลครับบอลไทย ไม่ไกลเกินเอื้อมบอลโลกไม่ไกลเกินเอื้อมไปแน่ครับ
อืม
พี่เต้ของเราผุดนโยบายมาอีกแล้วครับ พี่เต้มงคลกิจนะครับจากพรรคทางเลือกใหม่ชูนโยบายทุ่มเงินอัดฉีดเพื่อสนับสนุนฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลกหากได้รับเลือกเป็นรัฐบาลพร้อมทุ่มงบปีละ สองพัน ล้านนะ
โอ้
โอ้โหปีละ สองพัน ล้านนะครับ ต่อเนื่อง สองถึงสี่ ปีเพื่อเป้าหมายนั่นคือการฟุตบอลไทยเข้ารอบสุดท้ายและเข้าชิงฟุตบอลโลกให้ได้โอ้โห
เขาเขียนตรงนี้นะเพื่อเป้าหมายเดียวเท่านั้นนี
นี่ครับบอลงบ
่
สองพัน ล้านนี่ บอลไทยจะไปบอลโลก
แค่พูดเหมือนสองพันบาทเลยว่ะ
โอ้ เอ๊ะเห็นพี่คิงก่อนบ่ายเขาบอกว่า สองพัน ล้านนี่อาจจะได้ไปดูเฉยๆอาจจะได้ไปดู
เออ เออเออเออ
โอ้ฟุตบอลมันต้องเป็นขั้นเป็นตอนอะไรมากกว่านี้แต่ไม่ก็เป็นนโยบายที่ดีอะ บอลไทยไปบอลโลกนะครับไม่จบแค่นี้ไม่จบแค่นี้นะครับบอลโลกปี
บอล
สองพันสามสิบ ครับได้ที่หนึ่งของโลกเพราะพี่เต้ทุ่มให้ หมื่นแปดพัน ล้านนะครับโอ้โหหากเป็นแชมป์นะฮะ จะใช้งบประมาณ หมื่นแปดพัน ล้านไทยเป็นแชมป์บอลโลกเลยโอ้โหดูครับ
โอ้โห
โอ้โหเป็นไง
เต้ เต้แม่งสุดยอดอ่ะ
สุดยอดไม่ธรรมดาอยู่แล้วไม่ธรรมดานะครับ
แกพูดเหมือนเงินร้อยแปดสิบบาทเลย
มีคนถามพี่เต้ ก็คือว่า พี่เต้เขาชอบมีนโยบายเกี่ยวกับอวกาศ จะมีกองทัพอวกาศ
อ่า อ่าล่าสุดเออที่ผ่านมา
มีคนไป มีคนไปถามอีกว่าทำไมไม่จัดบอลอวกาศไปเลย บอลอวกาศ
อย่าเพิ่งไปถึงดิอย่าเพิ่งดิเอาบอลโลกก่อน บอลโลกแกก็เล่นไป
บอลโลก
ร้อยกับแปดสิบล้านแล้วเนี่ย
หมื่นเลยเนี่ยหมื่นแปดพันล้านเนี่ยหาก
หมื่นกว่าล้าน หมื่นแปดพันล้าน
หากเป็นแชมป์โลกบอลโลกหมื่นแปดพันล้านเลยนะครับโอ้โหใช้งบประมาณมหาศาลมากเอ๊ะมันจะคุ้มไหมมันจะคุ้มไหมเออแต่มันก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดี
ถ้าถนนพระรามสองพี่เต้ไม่คิดจะไปทำ
<laughs> ผมบอกอย่างงี้ เขาถามมีบอลอวกาศไหมพี่เต้บอกมีดิ มีนะ
เฮ้ย
<laughs> มีนะแล้วใครจะไปเตะ
เออ
ใครไปเตะเขาบอกว่าตอนนี้มีแปดประเทศที่มีกองทัพอวกาศถ้าเราถ้าเราเป็นเรามีกองทัพอวกาศแล้วไม่เป็นกองทัพที่เก้า
เออ
เขาก็จะเอาไอ้เก้าประเทศน่ะมาเตะฟุตบอลอวกาศกัน
แพ้คัดออกกับพี่เต้
ไปเตะกัน แล้วใครจะไปดูวะเนี่ย
เออแล้วจะมี
จะมีกองเชียร์ยังไงแล้ว
คงถ่ายทอดสดลงมามั้ง
เออจะถ่ายจะคือยังไงไปเตะตรงไหนแล้วสนามมันจะเหมือนกันไหมแล้วมัน เอ้ยมันมัน
เอ๊ะพี่เต้
ลูกบอลมันจะระบบมันจะให้ระบอลมันจะลอยอย่างเงี้ยมัน
เออเออ
มันเออมันจะได้ไหมโอ้โหแต่ก็
แล้วใส่ชุดอะไรวะเนี่ย
แต่เออชุดนักบอลมันต้องเปลี่ยนอีกเยอะมันมันจะมีบอลอวกาศเก้าทีมฮะ
เออเออ อ่ะ
โอ้โหสุดครับพี่เต้สุดสุดสุด
เอาเอา สุด พี่เต้สุดจริง
โอ้โหสุดจริงนะครับมียังบอล
นี่แค่นบอลเกี่ยวกับกีฬานะนโยบายเกี่ยวกับกีฬานะ
แค่มีนี่แค่กีฬานะครับบอล
มีอย่างอื่นอีกไหม
มีทั้งบอลโลกบอลอวกาศนะครับโอ้โหแล้วก็เนี่ยฮะผมชอบอันนี้ ส่งเสริมการมีลูกเพิ่มนะครับให้สิทธิ์ตกแต่ง
โอ้โห
ตกแต่ง
ช่วงล่าง
ช่วงล่างช่วงล่างช่วงล่างนะครับก็รีแพร์ หนึ่งถึงสอง ครั้งและให้ยาบำรุงประจำเดือนกระตุ้นการมีลูกนะครับให้อยู่ในหลักประกันสังคมสุขภาพทั่วหน้าสำหรับหญิงวัยสามสิบหก up ถึงห้าสิบ up ฟรีนะครับโอ้โหเป็นไงถ้าพี่เต้เป็นรัฐบาล ดูแลถึงช่วงล่างอะครับ
จะรั่วแล้ว
โอ้โหใส่ใจยันช่วงล่างของประชาชนนะครับ
ก่อนหน้านี้นี่อวกาศเช่นช่วงบนหมดเลย
ช่วงบนเลยตอนแรกขึ้นช่วงบน
เลยเลยโลกเลยเลยโลกเลย
เลยโลกอวกาศ ตัดกลับมาเนี่ยฟูบ
ฟึบลงต่ำเลย
ช่วงล่างเลยอ่ะ
ลงต่ำเลย
ดูแลกันถึงช่วงล่างดูคนไทยต้องมีลูกเพิ่มมีอะไรเพิ่มโอ้โหเป็นยังไงครับสุดยอดไปเลยพี่เต้เอ๊ะเขาเห็นมีนั่นอีกนะ
โอ้โห
แล้วก็มีคนถามว่าถ้าเราไปอยู่บนอวกาศเนี่ย เออเขาเรียกว่าสมสู่ต่างดาว ผู้ชายหรือผู้หญิงอาจจะมีเมียต่างดาวได้
เขาพูดถึงขนาดนี้เลย
ต่างดาว เราก็บอกจะแต่งงานก็ได้ไหมก็ขึ้นอยู่ว่ากฎหมายของต่างดาวนั้นนะต้องมาปรับให้เข้ากัน
อืม
เฮ้ยเราจะมีเมียเป็น มนุษย์ต่างดาวได้นะแล้วประเด็นเราจะคุยกับเขารู้เรื่องไหม
แล้วจะไปดู reference ที่ไหนวะเนี่ย ฮะ
<laughs> เมียต่างดาวเฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจ
เออมันจะรูปร่างแบบไหนหน้าตาแบบไหนเอ้ยเป็นจะมี
เฮ้ยเรา จะเป็นเอ้ย
ตามภาพหนังที่เราเคยดูมาป่าวะ
ตอนนั้นเราดาวดาเม็กตัวเขียวๆ
เออ เออเอาไหมล่ะ
ตัวเขียวเฮ้ย ลูกเราจะหน้าเป็นปิกโกโลอ่ะ
เออ
มีออก ออกลูกทางปากเป็นไข่อ่ะ แล้ว งอกได้อะไรได้เฮ้ยก็เข้าท่านะ
โอ้ยพี่เต้
เขาบอก เฮ้ยต่างดาวเนี่ยมันแบบว่าก็เป็นแบบอ่าวัยรุ่นไทยนะ วัยรุ่นไทยอะแบบวัยรุ่นไทยอะแบบว่า
ผมผมพูดตรงนะผมสองคนเนี่ยไม่ยุ่งเรื่องการเมืองเลย
ไม่ยุ่งไม่ยุ่งแต่จะ
แต่นโยบายของพี่คนนี้เราต้องเอามาออกช่องอะคิดดูดิ
โอ้ล้ำจริงๆโอ้พี่เต้ล้ำสุดล้ำคือนโยบายแห่งอนาคต
มัน
จริงๆไม่ได้ย้อนหลังนี่คืออนาคตของเรา
อนาคตนู้นเลยอ่ะโอ้โห
มันมีคนพูดอย่างนี้นะมันมีคนพูดอย่างนี้ครั้งหนึ่งสองพี่น้องตระกูลไลท์สร้างเครื่องบิน
เออ
บิน บินได้มีตอนก่อนก็เจอปัญหาแบบนี้อ่ะว่าเฮ้ยจะเป็นไปได้ไงวะ
คิดในเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้
เอ้ยจะบินไปได้ไงแล้วที่สุดเป็นไง
เป็นได้
เป็นได้มีเครื่องบินก็อย่าหมายความว่าพี่เต้เป็นไปไม่ได้นะ
เออ
เอ้ยอย่าไปใหญ่นั่นกันนะ
เออ
เออสองพี่น้องตระกูลไลท์เขาก็ทำมาแล้วนะแต่เขาก็บินได้จริงแต่ทุกวันนี้โลกมีเครื่องบงเครื่องบินมียานอวกาศมีอะไร
อ่า ในตอนนั้นเขาก็จะมองว่าเฮ้ยมึงเลอะเทอะบ้าบอเป็นไปไม่ได้
เฮ้ยเธอเธอเพอเจอมึงบ้า
เอ อ
เอ้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นสมสู่ต่างดาวมีเมียต่างดาวเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้แต่มันอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าในสังคม บ้านเราวัยรุ่นไทย มี พี ซี เอ็กซ์ ขี่
เออ
อากาศจะมีขึ้นซ้อนมีแฟนได้ต่างดาว พี ซี เอ็กซ์ ไม่ได้นะ
เออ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 
คุยเขาไม่รู้เรื่องนะโอ้แน่นอนครับโอ้แน่นอนพี่เต้ผมชอบชอบตบมือให้ อ้าวผมชอบนโยบายนี่ นโยบายดูแลและให้ความสุขผู้สูงอายุไทยเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีดูแล
เฮ้ย มันดูแลสุขภาพร่างกายถ้าเขาเจ็บไข้ได้ป่วย
ผู้สูงอายุเราจากเบี้ยเลี้ยงเงินเพิ่มผู้สูงอายุเนี่ย
เออเข้าเริ่มเริ่มเข้ามาแล้วเข้ามาใกล้แล้ว
ตอนนี้เป็นอาจจะเป็นเป็นพี่เต้ถ้าเป็นนายกก็สามพันบาทต่อเดือนเลย
โอ้โหปกติเท่าไหร่หกเจ็ดร้อยไปเก้าร้อยเออเออให้ให้เยอะ
เฮ้ยดีนะ กันร้อยประมาณนี้เราก็ยังไม่ถึงวัยแล้วเผื่อไม่น่าถึงวันนั้นเราเป็นคนแก่
เออ
เฮ้ยเบี้ยเลี้ยงดี
สามพันบาทก็อยู่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยอยู่ได้เลยนะอยู่ได้นะซื้อหมูซื้อไก่ซื้ออะไรกินได้เออ
สำหรับคน คนต่างจังหวัดที่เขาไม่ได้ใช้เออ
ข้าวสารนะนะเออเนี่ยเนี่ยคราวนี้เข้าท่า
เออนี่ดีเว้ยนี่เข้าท่า
สองเนี่ยให้ผู้สูงอายุปรับปรุงลดอายุดึงหน้าถึงคอหนึ่งครั้งภายในสิบปีเฮ้ย
เพื่อ
ให้ตึงไงอ้าวจะได้สวยหล่อไง
เขาอายุขนาดเขาไปทำแล้ว
ถ้าบางคนอาจจะสวยหล่อดึงให้ตึง
ดึงให้ตึงหนึ่งแถมแถมอันนี้แถม
ดึงให้ตึงนะเออแถมแถมมีโปรโมชั่นแถม
แถมใครอยากได้ความสวย
ปรับแก้งานหนึ่งครั้งให้อยู่ในหลักประกันสังคมสุขภาพทั่วหน้าโอ้นี่คนแก่ดึงหน้าตึง
โอ้
เอ้ยเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าโอ้วันนี้อันนี้เข้าท่าวันนี้สุดอันนี้พี่เต้สุดนะครับโอ้โห เอ๊ะแล้วมีอันนี้อีกฮะ อันนี้อาจจะถูกใจชาวสีลุง
อ่าพี่น้อง แอล จี บี ทีของเรา
ไอพี่น้อง แอล จี บี ทีก็คือเป็น
แอ
ก็คือคนปกติ
อ่า
ก็เป็นคนปกติพี่น้อง
ก็โอเค
แอล จีบี ที ของเรานะครับ นโยบายสร้างความสุขให้ชาวสีลุงสมรสเท่าเทียมชิดซ้าย
เอ้ย
คำนำหน้าชิดขวามาเจอนี่เลยครับกู้แปลงเพศ
เอ้ยจบ เฮ้ย
เฮ้ยนี่กู ชายเป็นหญิงหญิงเป็นชายคนละไม่เกินสองแสนนะครับสำหรับคนที่มีเงินเดือนประจำจ่ายประกันสังคมนะครับโอ้ให้ผ่อนได้ภายในห้าปีดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์อายุ
เฮ้ย
สิบแปดถึงหกสิบ เน
โอ้โห
่ เน่
กู้ไปทำหน้าอก
ทำแปลง
กู้ไปทำช่วงล่างอยากจะแปลงเป็นอะไร
แปลงแปลงโอ้โหนี่มีหมดมีหมด
เอาใจหน้าดูเลยพี่เต้โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลงแปลงเพศได้นะแต่แต่ผมชอบนโยบายนี้ อันนี้นโยบายนี้ผมผมว่า ไม่มีใครคิดได้ไม่มีใครคิดได้ขนาดนี้แล้วพี่เต้เขาคิดได้ถึงขั้นนี้
จริงดิ
คืนชีพไดโนเสาร์
โอ้โห แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ย แม่ง ทำไมคิดไม่ออกวะ
ทำไมเราคิดไม่ได้ขนาดนี้
เชี่ยเอ้ย
คืนชีพไดโนเสาร์ โอ้โห คือเด็ก
เฮ้ยจะถามจริงๆพี่อันนี้เขาพูดออกสื่อเลยอะ
ๆออกสื่อเลย คืนชีพไดโนเสาร์
ออกข่าวออก
ออกข่าวเลย ไดโนเสาร์นะครับสัตว์โลกดึกดำบรรพ์
เฮ้ย
มีอายุเป็นล้านล้านปีปัจจุบันนี้เหลือแต่ซากฟอสซิล
เขาจะทำได้ไงวะเนี่ย
เทคโนโลยีล้ำคืนชีพไดโนเสาร์ลักษณะ พี่เขาดูเขาได้ไปเป็นแฟนหนัง
จูราสสิกปาร์ค
จูราสสิคพาร์ค เฮ้ยถ้ามันคืนชีพขึ้นมาจริงๆจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศเรา
เออ
เออมันจะเกิดอะไรขึ้น ไอ้เป็นแบบว่าไอ้ตัวที่เขาเรียกว่าสายพันธุ์กินพืช
ก็ดีไป
ไอ้นี่ก็ดีไปแหว ปุ๊บให้คนชาวโลกมาดูเฮ้ยได้เงิน
เออ
เหมือนเหมือนงาน
เหมือนท่องเที่ยวบริโภคไปเราเราไปสวนสยามเนี่ยหรือไปเนี่ยเราจะเห็นแต่ไดโนเสาร์ที่มันเป็น
ท่องเที่ยวอ่า เห็นแต่กระดูกอ่าไปลูบไปจับ
กระดูกหรือไม่ก็ เขาทำขึ้นมาเป็นพลาสติกมีเครื่องข้างใน่เป็นไดโนเสาร์ทำเหมือนจริงแต่นี่คือของจริงเลย
อาใช่ใช่มีกระดูกกระดูก มีของจริงกินผักได้อันนี้คือแบบในกรณีที่กินพืช
เออ
เฮ้ยคนมาดูทั่วโลกเฮ้ยเงินเข้าประเทศ
อืม
เงินเข้าประเทศแต่ถ้าไอตัวที่มันฟื้นขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไอตัว กินคนกินสัตว์ล่ะ
จนเนื้อขึ้นมาล่ะ
กินเนื้อมัน มันพี่เต้มันจะแดกพวกผม <laughs> ตัวมันใหญ่นะพี่เอาไม่อยู่
เออ
มันจะเดือดร้อนอุลตร้าแมนไหม
แล้วเราจะเอากรงไหนไปขังมันว่ามันเดินตัวใหญ่อะ
เออนึกสภาพเออชาวอะไรไปขัง
เคยเคยไปเนี่ยสวนนงนุชอะ
เออมัน
ขนาดเขารูปปั้นนะผมปั้นเสมือนจริงผมดู
โอ้โหใหญ่มากอะ
พี่เต้คงคงไปเดินสวนนงนุชแน่เลย
ได้แต่ท่านมีในเมื่อมีนโยบายนี้ขึ้นมาคืนชีพก็ต้องมีระบบการจัดการที่ดี การดูแลไดโนเสาร์ให้มันเป็นไปอย่างดี
เออ
เออให้การดูแลว้าแต่ถ้ามันคืนชีพขึ้นมาแล้วสรุปว่าถ้าเอาไม่อยู่ล่ะ
เออ
ถ้าเกิดมันอาละวาดเนี่ย
ต้องคิดดีๆนะพี่เต้ต้องคิดดี
ก็ต้องสร้าง ถ้าคืนชีพขึ้นมาเอาไม่อยู่พี่เต้ก็ต้องสร้างอุลตร้าแมนด้วยละ
ๆถ้าพี่เต้ทำขนาดนี้ได้เนี่ยอุลตร้าแมนซูเปอร์แมนพี่ก็เรียกมาได้
อ่าได้ถ้าพี่ได้ก็ต้องเรียกอุลตร้าแมนอะไรได้
อ่า
แล้วผมเห็นพี่เขาดีเบตนะกับเขาเรียกว่าเกี่ยวกับพวกทุจริตคอร์รัปชัน
อ่า
การเมืองทุจริตคอร์รัปชัน
ดีเบตออกทีวีเลยบนรายการเลยกับพรรคการเมืองต่างๆโอ้
ใช่ใช่ใช่โต้ ใช่พี่เต้เขาเคยอยู่หน่วยงานที่ปราบปรามตรงนี้เขาเล่นไปหลายคนแล้วนะที่โกงที่อะไรเนี่ยโกงกินพี่เต้เขามีประสิทธิภาพนะท่านี้
เออ
เขาบอกว่าถ้านักการเมืองที่โกงอ่ะจับได้โกงกินคอร์รัปชันทำไง พี่เต้เขาจะไปสร้างคุกใหม่
ที่ไหนอ่ะ
ที่อ่าอย่างคุกในในบนโลกมนุษย์
อ่า
หนักสุดก็ supermax
อ่าแต่ประเทศไทยเราหนักสุดซูเปอร์แม็ก
เอาให้หนัก supermax แหละพี่เต้จะไปสร้างคุกที่อวกาศ เพื่อสำหรับขังพวกคนคอร์รัปชันพวกนี้โอ้โห
โอ้โห
มัน
แม่ไม่รู้จะพูดคำไหน ออกมาเลย
มันอาจจะสิ้นเปลืองไปหน่อย
มัน ทึ่ง ทั้งทึ่งทั้งตกใจ
มัน ว้าว
ทั้งว้าว
ว้าวว้าว
ทั้งมีความรู้สึกงงงวย
อ่าแต่มันก็เป็นนโยบายที่
ในกระบวนการที่เขาออกนโยบายแบบนี้ได้
โอ้โห ขังคนไว้ที่อวกาศ
แล้วเราจะไปทำกิจกรรมยังไงล่ะเนี่ย
เยี่ยมญาติยังไง <laughs> conference เยี่ยมทำเฮ้ย เอาเขาบอกว่าพี่เต้เอาคนมันจะต้องพบความทรมาน เอาไปขังลอยเคว้งไว้อวกาศห่างจากโลกมนุษย์กี่เมตรผมก็ไม่แน่ใจให้มันลอยเคว้งอยู่นั้น ให้มันทรมาน <laughs> ไอ้พี่
หาวเลยว่ะ
พี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเคยได้ยินสมัยก่อนเป็นเป็น เรื่องเก่าๆก็คือว่า
เขาเล่าต่อกันมานะ
พอเราต่อกันมาก็เป็นเรื่องจริงแหละครับคุกการเมืองตะลุเตา
อ๋อเคยมีประวัติศาสตร์อยู่
ขังแม่งไว้กลางเกาะกลางทะเลไอ้แม่งลำบากลำบน
อืม
เอ้ยเป็นอย่างนั้นก็พอได้มั้งอันนี้เล่นอวกาศเลยให้แม่งเคว้งอยู่งั้น โกงนะจ๊ะคอร์รัปชันให้แม่งลอยอวกาศอยู่ เฮ้ยแต่การไปสร้างนั้นมันก็ใช้เงินเยอะนะ ใช้เงินเยอะไปนิดนึงพี่ใช่ป่ะแต่ไงทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ชอบนะ ผมชอบพี่เต้มีพี่เต้อยู่ทั้งคนเนี่ยนโยบายนโยบายพี่เต้เขาเนี่ยเขาเป็นเรื่องของอนาคตล้วนๆวันข้างหน้า
ล้วนๆคือถ้าคุณคุณคิดถ้าคุณคิดตามเขาเนี่ย
อืม
แล้วคุณเอาตรรกะในปัจจุบันคิดแต่คุณจะตามไม่ทัน
อืมคุณจะตามไม่ทันคุณต้องมีความคิดที่ถึงอนาคต
แต่ เหมือน ผมสองคนเนี่ยมันมองไปถึงอนาคตไปกัน
ใช่ผมมองไปถึง
ผมพวกผมสองคน
ผมมองการไกลมากๆตั้งแต่อวกาศจนถึงโอ้โหผมเอาหมดโถนโยบายพี่เขา
เออ เชื่อผมเลยว่าผมสองคนเนี่ยแม่งก็ทะลุมิติมัน เมื่อวานเติมมาว่า
ยังไงยืนยันเลย
นี่ขนาดผมยังไม่เติมนะถ้าผมสองคนเติมนะเดี๋ยวยิ่งกว่านี้อีก
อืม พี่เต้ ในเมื่อพี่เต้เลือกนโยบายนี้พี่เต้ทางเดียวพี่เต้คือพี่เต้ไปแล้วแหละแล้วพี่เต้ต้องไปให้สุด
เออ
ไปให้มันสุดๆนะครับไปให้ถึงที่สุดไปให้มันไกลให้มันล้ำที่สุดอย่างน้อยก็ ก็ดีกว่าแบบว่าล้าหลังอ่ะเอออย่างน้อยความคิดพี่เต้เขาก็ไม่ได้ล้าหลังอะไรความคิดเขาก็คือใหม่ๆใหม่ๆตลอดทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราอย่าไปมองอย่างที่สองพี่น้องตระกูลไลที่บอก
อืม
อย่าไปคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้สิแล้วมันเป็นไปได้ขึ้นมาอย่างน้อยเนี่ย
อ่า
บอลไทยไปบอลโลกเนี่ยถึงแม้ใช้เงินเยอะไปหน่อยก็ไปได้ทุกอย่างเป็นไปได้ทุกอย่างเป็น
อืม แต่ที่ที่ฟังมาในบอลไทยใกล้สุด เออมันจะพัฒนาได้ไปบอลโลก
ใช้เม็ดเงิน
ที่เหลือที่มันจะมองไม่เห็นเลยมันไกลเลย
มันไกลจริงๆมันค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปกันก็เอาใจช่วยกันไปครับพักพี่เต้
มันไม่จบแค่นี้สิ
มีอะไร
นโยบายก็มีอะไรอีกอะพี่ มันไม่ได้จบแค่ไดโนเสาร์นี่เนี่ยที่เราตกใจกันเนี่ย
โอ้
ไม่ได้จบที่คุกอวกาศอะ
นโยบายนะครับเป็น
แม่งลงกลับมาเฉยเลย
สื่อนโยบายพี่เต้อีกสื่ออ่ะสื่ออย่างว่า สื่อ
เข้าใจใช่ไหมสื่อที่พวกเราชอบแอบดูตาม
สื่ออ่าสื่ออย่างว่าที่เขาปิดกั้น
อ่าที่เราชอบดูตามนู่นนี่นั่น
ปิดกั้นไม่ให้เด็กเยาวชนได้เห็นมันอาจจะเป็นไปในทางที่นะไม่ดีบ้านเราแล้วก็
อ่า
อ่ามีทั้งสื่ออย่างว่าก็อายพวกปิงปองป่องแป้ง
ดุกดิก
ดึกดิกปิง
เข้าใจนะเข้าใจนะดุกดิกตุ๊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 กอะไรปุ๊กปิ๊กเนี่ย
อ่าปิงปองป่องแป้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นการซื้อการค้าอะไรเกี่ยวกับนี้
การซื้อการค้าเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ทั้งหมด
อ่าถูกกฎหมายหมดเลยนี่
โอ้ชิบหายเลยพี่เต้
นี่
เมื่อกี้อยู่อวกาศ
อ๋อใช่
นี่ลงมาช่วงล่างอีกอะ
ลงไป ถูกกฎหมายหมดถูกกฎหมายหมดเลยทีนี้เฮ้ย
เราก็จะเห็นมันวางกัน
อืม
เป็นอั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 นหมดเลย
ต้องหลบหลบซ่อน
ถ้าผู้ชายไปเดินก็สะดุ้ง โอ้
ๆอันนี้คือถูกกฎหมายหมดเลย
ผู้ใหญ่กว่ากูอีก
สนับสนุนอ้าวมันมีบางประเทศนะแต่เขาจะเป็นประเทศที่เจริญแล้วอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างฮอลแลนด์
เออ อืม
เขาก็ถูกกฎหมาย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเยอรมันถูกกฎหมาย
เขาควบคุมได้
ควบคุมได้อย่างถูกกฎหมายแต่เขาควบคุมได้ไอ้อย่างเอาง่ายญี่ปุ่นเขามีสื่อพวกนี้
อืม
ถูกกฎหมาย
อืม
ทำออกมาเป็นล่ำเป็นสันถูกกฎหมาย อันนั้นเขาอาจจะไม่รู้เขามันวัฒนธรรมแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน
กฎหมายความเข้มแข็งการปกครองการดูแลประชาชนในประเทศเขาแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม ใช่วัฒนธรรมอ่าวัฒนธรรมและศีลธรรมแต่ละประเทศบ้านเราบ้านเราอ่ะเมืองพุทธนะเฮ้ยไปทำอย่างนี้มันก็เหมือนจะดีว่ะพี่เฮ้ยบางคนในคอมเมนต์นะพี่ พี่เต้อันนี้ผมไม่ได้ด่าพี่ในคอมเมนต์เขาบอก
ไม่เกี่ยวกับเรานะ
เขาบอกเฮ้ยพี่เต้หมกมุ่นเกินไป พี่ไปหมกมุ่นกับเรื่องพวกนี้เกินไปหรือเปล่าไปไปทำให้มันถูกกฎหมายแล้วสิ่งที่มัน ได้มันก็คือมีคนมีรายได้แหละมีรายได้แต่ไอ้ตรงส่วนเสียเนี่ย มันก็อาจจะมีนะ
อืม
เยาวชนเยาวอะไรพวกนี้ไปส่งเสริมรัฐไปส่งเสริมไม่ควบคุมเอ๊ะมันแต่ก็ไม่รู้ก็เป็นนโยบายแห่งอนาคตเพราะว่าไม่ใช่ในโลกนี้จะไม่มีไงก็อย่างที่บอกในโลกนี้เขาก็มีประเทศบางประเทศเขาก็โอเคเรื่องพวกนี้นะครับแต่ก็นี่ก็ดูกันไปโอ้โหนี่คือนโยบายโคตรล้ำของพี่เต้ไอ้ไม่รู้จะจบเพียงเท่านี้หรือเปล่าจะมีมาเรื่อยๆแหละ
แต่เห็นวันนี้เช้าเช้ามาเช้าเลื่อนวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะพี่ยี่สิบสองมกราคมเลื่อนเมื่อเช้าเองมีคนแจ้งพี่เต้แล้วแจ้งความพี่เต้แล้ว
เอา ไปเข้าล่องซะแล้วนโยบายเมียสี่
โดนไม่รู้จะเป็นเรื่องเป็นราวหรือเปล่านะกว่าเทปที่จะออกนะก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องเป็นราวหรือเปล่า
อ่าเป็นเรื่องราวพี่เต้ก็เอาใจช่วยกันไปก็
เพิ่งเลื่อนเจอตอนเก้าโมงเลยยี่สิบสอง
แต่ผมก็ยืนยันนะยืนยันผมเคยเจอพูดคุยกับพี่เต้เขาแหละเขาไม่มีพิษมีภัยผมรับประกันเขาเป็นคนเขาก็คิดของเขาอย่างเงี้ย
อืม
คุณเห็นเขาเขาไปคิดร้ายคิดอะไรใคร
อืม
ไม่มีไม่มี
นี่คิดบวกหมดเลยทุกคนได้หมดเลย
คิดบวกหมดนะทุกคนมีส่วนได้ แต่อาจจะลำเขาไม่มีพิษมีภัยพี่เต้ผมรับประกันเขาก็เป็นเขาอย่างนี้แหละไม่มีพิษมีภัยไม่คิดร้ายอาฆาตมาร้ายใครไม่มีพิษมีภัยคุณพี่เต้อันนี้รับประกัน
แหมพอจบมาเนี่ยจบสวย
จบเลยอ้าวผมเคยเจอเขาไงเคยพูดคุยเขาเขาคนเฮฮานะไม่ถือตัวนะพี่เต้เป็นคนไม่ถือตัวนะ
พี่เต้โตปั่นเลยนะ
เฮ้ยมีแวะมานี่นิดนึงผมชอบนี้ตอนเลื่อนเลื่อนผ่าน
อ่ะ พี่เต้จบแค่นี้นะเพราะไม่ไหวแล้ว
อ่ะพี่เต้ยัง ก็เขามีอยู่แค่นี้เดี๋ยวเขาจะมีอะไรมาอีกก็เอามานำเสนอกันอีก
เออตอน เพราะตอนนี้มันไม่ไหวแล้วเอ้ยมันตามไม่ทันแล้ว
ไปไป
เออ
ขึ้นสูงลง
ว่าขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้าย
เดี๋ยวอวกาศเดี๋ยวโลกเดี๋ยวช่วงล่างเดี๋ยวนี้
เออ เออเดี๋ยวขอ
ไอ้ไปเลื่อนเลื่อนเจออันนี้นิดนึงไอ้ ไอ้ข้างบ้านอ่าไอ้ข้างบ้านมีช่วงหนึ่งนะผมเลื่อนเลื่อนเจอตอนแรกเฮ้ย
อ่า กลับมาหน่อยเด้กลับมาหน่อยเด้
ข่าวเปิดด่านหลังได้ข่าวเปิดด่าน
ได้ข่าวเปิดด่านไหมเนี่ย
ซึ่งคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่รู้สึกตอนเนี้ยไม่อยากเปิดอะเอาตรงไม่อยากเปิดไม่โอเคเปิดเนี่ย
ตกใจเลย ใช่แล้วตกใจเลยข่าวนี้มาตกใจเลย
เขมรเฮนะครับเปิดด่านสามสิบเอ็ดกุมภา
นั่นแหละที่ตกใจตาเหลืองนี้เลย
เขมรเฮ
สามสิบเอ็ดกุมภา
มันไม่มี
มันเมื่อไหร่วะเนี่ย
ประเด็นคือมันก็เป็นเรื่องโจ๊กบ้านเราแหละมันเป็นข่าวโจ๊กโจ๊กปั่นปั่น เปิดด่านสามสิบเอ็ดกุมภาแต่ประเด็นคือเขาเชื่อ
เหรอ
คนบ้านเขาเชื่อเขาก็เฮดิเขาก็เตรียมข้าวของเตรียมทำงงทำงานเตรียม
โอ้โห
ซึ่งอันเนี้ยไอ้บอยยืนยันเองนะ ไอ้บอยเป็นคนยืนยันนะว่าบางส่วนคนคนบ้านมันเชื่อจริงๆ
ได้ไอ้บอยเนี่ยเชื่อหรือเปล่า
ไอ้เฮียบอยก็เสือกไปทำคลิปอย่างนั้นด้วยคนแม่งก็ยิ่งเชื่อฮากากันไปสามเอ็ดกุมภาไม่มีเหม็นไม่มีเพื่อนสามเอ็ดกุมภา
ยี่สิบเก้ากุมภาสี่ปีมีครั้ง
เออไปให้ข่าวไปอะไรใช้วิจารณญาณใช้จักรยานในการรับ แต่จริงๆอะข่าวจริงที่ผมรู้มานะเหม็นฟังนะสามเอ็ดกุมภาเนี่ยไม่มีเขาจะเปิดจริงๆอะคือสามสิบ กุมภา
อืม
รอได้
รอต่อไป ลดลงมาวันหนึ่ง้ไง
โอ นี่นะคือระดับสติปัญญาบ้านเขา
อืม
บอกสามสิบกุมภาก็เชื่อกูจะบ้าตายคนประเทศนี้ เอาละครับ อี พี นี้ก็ควรจะไว้
อ่ะจบแต่เพียงเท่านี้เพราะว่า
อืม
อี พี นี้ผมปวดหัวมากเลย
<laughs> รับนโยบายเยอะไง
ไม่ เออนโยบาย
เอ้ยแต่ผมยอมรับนะผมเริ่มลังเลนะ ผมแบบอยากจะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนี่ยผมมองมอง
เฮ้ยอย่าบอกนะ
ผมมองซ้ายมองขวาทางนู้นทาง
เฮ้ยเราชี้นำไม่ได้เรื่องการเมืองเราชี้นำไม่ได้
เอ้ยฉันเอ้ยแต่ผมชอบนะ เออใครคิดไงผมชอบพี่เต้เออทำไมอ่ะอย่างน้อยพี่เต้ก็ทำให้ผมมีรอยยิ้มสดใสทุกเช้า
ผมนี่นะแม่งรอวันนั้นเลย
เออ อืม
ถ้าเขาประกาศผ่านทีวีผมอยากจะรู้ว่าเนี่ย พี่เต้มงคลกิจของผมเนี่ยเลือกตั้งเสร็จแล้วในประเทศน่ะนับคะแนนเสร็จแล้วได้เท่าไหร่
อืม เฮ้ยอาจจะอ่า <laughs> ผมก็ไม่รู้เว้ยแต่ผมตอนเนี้ยลึกๆในใจเนี่ยผมก็มีมีพี่เต้ไว้ในใจหน่อยอ่ะผมชอบเขาอ่ะเอออย่างน้อยเขาก็ไม่ทำไม่ได้ทำ
เออ เล่นกันไหม ได้เท่าไหร่ เออ เออ
เขาเรียกว่า ไม่เขาเรียกไงไม่ได้ทะเลาะกับใครไม่ได้อะไรใครคือเขาต้องนโยบายนโยบายเขาอาจจะเป็นพรรคเล็กๆ
อืม
แต่เป็นไงความคิดเขานี่โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการไปยันจักรวาลอวกาศอ่ะ ไอ้เขาเรียกว่าพรรคแห่งกาแล็กซี่
เอาละท่านผู้ชมแล้วจบ อี พี นี้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวมาต่อ อี พี หน้า อี พี หน้าเราจะคุยถึงเรื่องเพื่อนบ้านของเรา
เพื่อนบ้านมั่งในบ้านเราดีกว่าในบ้านเราก็มีในบ้าน
อ่าในบ้านเราก็มีในบ้านเราก็มีเรื่องที่แบบโหน่าสนใจนะเป็นอุทาหรณ์ด้วยอ่ะ
ครับผม ครับผม
สุดท้ายนี่ใครสนใจเครื่องมือ Total ยินดีนะครับเครื่องมือ Total มีมากกว่า ห้าพัน รายการเราสามารถไปหาซื้อจับจองตามออนไลน์หรือตอนช็อป
อืม
Total ได้สินค้าคุณภาพโปรผมเองก็ใช้เอง
สินค้าคุณภาพและราคาย่อมเยา
เหย่าฮะเราทุกคนสนับสนุนเขาเขาได้มีกำลังและมาสนับสนุนเราต่อไปแล้วเราก็ส่งต่อกันต่อไปนะครับอ่ะแล้วมาฝากติดตาม
ครับผม
อี พี หน้า อี พี นี้ผมสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ